ยังมีเรื่องที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นเมื่อมีท่านปรมาจารย์กังฟูอีกจำพวกหนึ่ง ได้เที่ยวตระเวนหาท้าประลองตามค่ายมวยไทยซานต้า เอ็ม เอ็ม เอ โดยที่ไม่มีผลพลอยได้อะไร นอกจากเจ็บตัวเพียงเท่านั้น สำหรับปรมาจารย์ท่านนี้ความจริงท่านได้ดื่มเหล้าเข้าไป หลังจากที่ได้ร่ำเรียนวิชาหมัดเมา และก็ไปถามหาใครก็ได้ที่เป็นแชมป์มวยไทยที่ค่ายมวยไทยซานต้าแห่งหนึ่งเขาอยากท้าประลองแต่ทว่าลีลาของยาจกชูไม่ออกเขาโดนต่อยคาง ดูสิครับเขาไม่ทำอะไรเลยเขาโดนเตะดาก เขาโดนต่อยหน้าเขาโดนต่อยคางกระไตเขาบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาโดนเตะเข้าที่ดูกส้วม เขาบอกเดี๋ยวก่อน เขากำลังรวบรวมลีลาของยาจกชู แต่เอ๊ะทำไมมันไม่ออก เขาโดนต่อยหน้าโอ้เขาโดนเตะเข้าหัวไหล่ ดูสิครับน่าสงสาร เขาบ้วนน้ำลายที่มีแต่เลือดออกมา เขาโดนถีบหน้าโอ้พระสังฆราช และเหตุการณ์ก็เป็นลักษณะเดิมที่พวกเราเห็นมาจนชิน นั่นก็คือเขาหลับสนิท ดูสิครับท่านผู้ชม แล้วจะดีใจเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับนักมวยไทยคนนี้ ดูสิเขายกตัวของท่านขึ้นแต่หัวไม่ยอมขึ้น มันจะลงอย่างเดียวโอ้ อย่างนี้ต้องปล่อยให้ท่านหลับ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือหาหมอน สงสัยท่านต้องการพักผ่อน ดูมันช่างไม่เหมือนบ้านของเราที่จะมีใครโง่เดินเข้าไปในค่ายมวยไทยแล้วก็ไปท้าชกกับนักมวยระดับแชมป์ถึงจะมีจริงๆแต่ก็เชื่อว่า MuayThai คงจะไม่มีใครยอมชกด้วย โอ้ เขายังหลับไม่ฟื้นเลย โอ้ ก้านคอ โอ้
ว่าจังไร สั่งบ่ไหวก็เศร้าเลย มาไต่เวทีมวยข่อยข่อยย่างผีหลอกนะ ยังไหวอยู่บ่ทันตาย ให้ตีต่อแหน่บัดนี้ละสิหนีบมัน
ปรากฏว่าท่านยังไม่ยอมแพ้ ท่านจะขอแก้ตัว กรรมการให้สัญญาณชกโอ้ ดูหมัดกล้ามปูของท่านสิครับโอ้พระเจ้า ว่ายังไงว่ายังไงท่านโดนตีเข้าหน้าท่านโดนเตะขาโอ้โอ้ โอ้ ท่านโดนเตะที่คาง กรรมการบอก
เอาละคอยย่านผีหลอก
คราวนี้ก็เป็นอีกท่านปรมาจารย์ที่ถอดสังขารมาถึงค่ายมวยไทยแห่งหนึ่ง ท่านสำเร็จวิชายงชุนและก็วิชาก้านคอเหล็ก สำหรับคู่ชกของท่านเป็นนักเรียนมวยไทยและก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ มาดูลีลาของท่านสิครับ ดูหมัดยงชุนของท่าน โอ้ มวยไทยสงสัยสภาพอย่างนี้ให้ผมตีเลยเหรอ โอ้ดูลีลาของท่านสิครับโอ้ ท่าทางของท่านเป็นแบบดั้งเดิมของวิชายงชุน โดยที่ไม่มีการเพิ่มวิชาการต่อสู้แบบอื่นเข้าไปเลย ดูสิครับโอ้ ดูลีลาของท่านให้เต็มตา โอ้ ปลายคางอีกแล้ว
สว่าหลายมึงสั่งว่าตายแท้ ฟังศอกมั่งจักบาทนะนะ
ว่ายังไงจานเหวยเลย
อีชกทุกครั้งแพ้น็อกทุกครั้ง
สำหรับท่านปรมาจารย์หยูจางหัวปรมาจารย์หน้าตัวเมียต่อยผู้หญิง ก็เป็นอีกท่านที่หลายคนอยากจะเห็นท่านหลับแต่ท่านก็ไม่ค่อยสนใจต่อสู้กับผู้ชายมากนัก ท่านใช้เงินจ้างผู้หญิงมาสู้และก็มาแสดงโชว์กับท่าน โดยท่านให้เหตุผลว่าการได้จับได้กอดผู้หญิงมันทำให้มีแหงหำนี่ก็เป็นท่านปรมาจารย์กังฟูอีกท่านคือคนที่พันมือสีขาว ท่านได้มาท้าชกกับโค้ชมวยไทยที่ค่ายแห่งหนึ่ง โดยบอกว่าชกแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ไปเลยโอ้ โอ้พระเจ้าช่วยทำไมไม่มีใครแยก ดูสิครับ นี่คือโค้ชมวยไทย ดูท่าทางจะโมโหเป็นอย่างมาก น่าจะมีการท้าทายกันอย่างรุนแรง โอ้ท่านหลับสนิทไปนานแล้วก็ยังจะซ้ำอีกดูสิครับโอ้พระสงฆ์ แต่ดูเหมือนว่าค่ายมวยแห่งนี้จะไร้น้ำใจไปหน่อย ไม่มีใครสนใจท่านเลย กังฟูหนุ่มคนนี้ได้มาเยี่ยมเยียนที่ค่ายมวยไทยแต่เขาไม่หลับ โอ้ นี่ถือว่าเป็นส่วนน้อยเพราะเมื่อรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้เขาก็โบกมือลา
เอาอีกบ่ ตีอีกบ่
ท่านปรมาจารย์ท่านนี้ท่านมีวิชาฝ่ามือมรณะปทมานวิชาฝ่ามือของท่านรุนแรงยิ่งนัก จนยากที่จะมีใครต้านทาน ท่านได้ออกแสดงโชว์วิชาพลังฝ่ามือของท่านตามสถานที่ต่างๆทำให้มีผู้คนจำนวนมากได้ทยอยมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านไม่ขาดสาย โอ้ นี่มันกบหรือเขียดตะปาดดูสิครับขนหัวโล้นก็เอากับเขาด้วย ในเทศกาลกังฟูท่านปรมาจารย์ได้รับเชิญให้ไปแสดงวิทยายุทธโดยท่านจะชี้ให้ผู้ชมทางด้านล่างมาทดลองวิชาของท่าน ซึ่งก็มีหลายคนสงสัยว่าพวกนี้จะเป็นหน้าม้าแต่ท่านอ้างว่าคนเหล่านั้นท่านไม่เคยรู้จักเลย ในการแสดงวิชาฝ่ามือมรณะปฐมารของท่าน ทำให้มีผู้คนจำนวนมากหลงเชื่อเนื่องจากมีการแสดงได้สมบทบาท ดูคนนี้สิท่านปรมาจารย์ใช้พลังเพียงนิดเดียวเขาก็กระเด็นไปสี่ห้าเมตร และท่านก็อธิบายถึงพลังจักรวาล ที่ท่านได้รวบรวมมาอยู่ที่ฝ่ามือของท่านโอ้ แต่เมื่อมีคนเชื่อก็ย่อมมีคนไม่เชื่อ ท่านปรมาจารย์ได้ชี้ไปทางด้านหลังเพื่อเรียกชายคนหนึ่งขึ้นมาพิสูจน์ แต่กลับมีชายอีกคนขึ้นมาขอพิสูจน์พลังของท่านเอง มาดูสิครับว่าพลังฝ่ามือมรณะปทมารของท่านจะเท็จจริงประการใดโอ้ เมื่อเขาไม่กระเด็นท่านก็ใส่เข้าไปซะงั้น มาดูอีกครั้งครับท่านผู้ชม ดูพลังของท่าน โอ้ โอ้ เขาไม่ทำตามท่านโอ้เขาผลักกลับ ท่านโมโหท่านโมโห ท่านได้กล่าวอ้างว่าพลังของท่านได้ใช้ไปกับคนแรกเยอะจึงขอเวลารวบรวมพลังอีกสักพัก มาดูสิครับว่าท่านรวบรวมพลังแล้ว มันจะมาหรือเปล่า โอ้พลังไม่มา
มันจะมาไล่ยังไงพลังอย่างยาก
พวกที่ท้าชกกับเด็กท้าชกกับผู้หญิงก็ถือว่าหน้าตัวเมียเหมือนกันเช่นคนนี้ดู และคนนี้ มึงคือเอาคลิปกูมาลงหลายเทียเทบักอันนี้ให้กูถามมึงจักเทียเนี่ยเป็นหยังการตีกับไม่ยิ่งมันผิดหม่องใดการได้เศร้าได้บายไม่ยิ่งมันเป็นความมีแห้งหำกูบ่เกี่ยวกับไผ และเมื่อบรรดาเหล่าฮีโร่ทยอยออกมามากมายเช่นนี้จึงเกิดมีรายการฮีโร่ของประชาชนเกิดขึ้นที่ประเทศจีนรายการนี้เป็นรายการที่ดีอีกรายการหนึ่งแถมยังจัดได้อย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว นอกจากจะเป็นการแข่งขันของศิลปะการต่อสู้ประเภททั่วไปแล้วยังเปิดโอกาสให้บรรดานักเลงคีย์บอร์ดขึ้นมาวัดฝีมือกันแบบถูกต้องตามกฎหมายสำหรับคู่นี้บอกว่าเมียบังคับให้มาชกนะครับสำหรับฝ่ายน้ำเงินที่เห็นหน้าอยู่นี่เพราะว่าเมียของเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสู้คนนะถ้าไม่มาชกเขาจะหย่า <laughs> นี่คือเรื่องจริงนะครับ
เว้าให้ฟังแน่
เมียบังคับมา เมียบังคับมา
เจ้าพยานเจ้าตายที
อ่าตายกันทั้ง
เอาเมียเพิ่นบังคับมาเจ้าสิกล้าตีกับเพิ่นอยู่ติ กันน่าสงสารอยู่ครับแต่ว่าผมก็ถือแม่ผมบังคับมาคือกัน เอาคือว่าจังสั้นทางที่ถึกแม่บังคับมาแล้วทางคุณถึกแม่บังคับมาแล้วเจ้าหูจักเพิ่นอยู่บ่ อันคือเพิ่นเป็นพ่อผมนี่แหละครับอยู่เฮียนเดียวกัน เฮ้ยหาขวดสูเป็นพ่อลูกกันกับพ่อว่าจังสี่กับมีเนาะเอาเชิญรับชมซะละละ
อ้าวมารับชมนะครับบาดนี้พ่วนแล้วไว้ชุดเขียวตัวบัดนี้ สิธรรมดาติ เอา สาวยกป้ายเอาพ่วนแล้วจัดอยู่ข้างป้าม่อนก็ มีหอดสาวยกป้ายพุ่นดิ เอาว่าจังไงยกแรกเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกังฟูนะกังฟูต่อกังฟูแล้ว สำหรับฝ่ายแดงอายุสิบเก้าปีนะครับนะฝ่ายน้ำเงินนี่สามสิบเจ็ดนะเอาซึ่งทั้งสองท่านเนาะครับเนาะก็เป็นเจ้าของตำนานมัดนกแต่แต่แพ้ม่านพุ่นละเห็นว่าพ่วนนะเห็นว่า มันสิธรรมดาติมัดคือกันเด้เบื้องเปียงหุ่นกับหุ่นเดียวกันนั่นแหล้ว การออกอาวุธก็คือกันพ่วนนะเห็นว่าอุ้ยโอ้เป็นตาย่านเอานี่ นั่นเห็นว่านั่นโอ้ยเขาค้างดังดังซัวเลยต้องหันนั่น ลูกถีบก็มีดิ เอากรรมการขึ้นยืนแอกอาร์ตเถอะ บันเบื้องเด็กน้อยตีกันนะกรรมการ เอานั่นอุ้ย ดูถูกพลังของท่านเนี่ยระวังนะ เตือนใส่ขางดังกรรมการยักบาทนะเอาล่องมึงตีล่องมึงตีเอา คือตีไปเบ้ไปบัวล่ะเฮ้อมุมน้ำเงินไหมเฮ้อเอานั่นเห็นปะ เอาหุ่นเดียวกันรูปทรงเดียวกันนะครับอยู่บ้านเดียวกัน เอานั่นโอ้ยเข้าขางดังเต็มเต็มเออเอาแลนนี้แล้ว
จะตีกูเศร้าตีกูทำไมพนักกรรมการซอยเนี่ยพนักโอ้
กรรมการยุติการชกนะครับเนาะโอ้ เอา เอาตีคักตีแน่จนแควเฮียปวดไหนเห็นว่า เอาผลกับปรากฏว่านะครับเนาะเอาฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะไป โคเก่งบลา
เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะไว้มาพอกันอีกแล้วรายการนี้เพื่อนนะคืนมาถึงห้านแล้วนักมวยสีมาตีกันวันต่อไป
รายการนี้คือรายการฮีโร่ของประชาชนนะครับมีแต่ฮีโร่ที่สิมาตีกัน
แม่นตัวเป็นไผละหำ มาจากมณฑลอูฮั่นครับมีผู้หนึ่งท้าทายผมก็เลยสิมาจัดการ
ท้าทายจังไหน เขาท้าทายจังไหน
ว่าอันมึงมาแม่พะนะ
อ่างก็เลยมาตามที่เขาบอก
อือ
อ่ามึงมาแม่พะปาดมาท่าคาขาแน่นอเป็นปัจจัยให้อยู่ที่ท่ากันแนวนี่มึงมาแม่วะติว้ายมึงมาแม่เอาหวกมาบางทางนี่ปะนี่ แมันได้ท่าเขาอิลียุติคำว่ามึงมาแม่
ไม่ได้พูดว่ามึงมาแม่ครับผมเป็นคนภาคกลางผมไม่ใช่คนอีสานครับพูดอีสานไม่ได้ครับ
อ้าวเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนภาคกลางจักว่ามันได้ใส่บัตรหานี่เขาว่ามึงมาแม่เอาต่อไปก็ตีกันเท่าไหร่เนาะล่ะเนาะ ว่าจังได
แล้วแต่ครับ
อ่าคิดว่าสินอกเขาบอก
น็อกได้ครับ
ยกไหน
ยกแรก
มันสินอกไว้แท้
จะรีบกลับไปหาเมีย
อ่าสิรีบกลับไปหาเมียพะนะอ้าวแล้วแต่มุมน้ำเงินนะครับมันสิได้กลับไงเฮ้ยได้กลับซาวันทอเอาสำหรับรายการนี้เป็นรายการฮีโร่เพื่อประชาชนเนาะครับเนาะผู้ใดมีปัญหากันอย่าสตีกันตามท้องถนนนะครับให้มาตีกันทั้งห้านนี่เพราะว่าตีกันแล้วได้ค่ารถกลับบ้านนำดีครับถ้าว่าค่ารถมาบ่ให้เชิญรับชมสลาลา
ให้นักมวยทั้งคู่ตีกันอยู่ในศีลในธรรมเด้อห้ามอุ้มกันโยนลงห้านเข้าใจไหมเข้าใจไหมเอาเข้ามุม
เอามาชมครับว่าจังไหนยกแรกมึงมาแม่ละเว้ยเอามุมแดงนี่ก็ดูท่าทางเป็นมวยไทยนะครับนะพวนนะเห็นบ่พวนเอามึงมาแม่รอดบ่รอดยกแรกเอาบอกจะน็อกยกแรกกันตัวเอาเตะซ้ายเอาโอ้โห เข้าคางกระไตนะครับเอาถีบอีกหนึ่งครั้งกันตัว เอาเบิ่งมุมแดงเป็นมวยนะครับเป็นมวยนี่คือการท้าทายกันผ่านทางโซเชียลมีเดีย เอาพวกละ พรรคพวกเพื่อนฝูงก็มาเชียร์เอาเฮ้ ว่าจังไหน โอ้ยถือเข้าติดจุกเอา กรรมการนับ
หก เจ็ด แปด เก้า
โอ้ยเบิ่งภาพสารนะครับเนาะ เอายังไม่ทันไรเอาแท่งเข้าขนาดเอิกเอายุติการชกกันแล้วโอ้ยโดนเข่าข้อหน้าเอิก
เอาสำหรับผลการชกนะครับกับปรากฏว่าบักมึงมาไม่นะแพ้นกเพียงแค่ยกแรกเอามุมแดงก็ได้กลับไปหาเมียไว้คือจังเว้านะครับเนาะเอา
สำหรับคู่ต่อมานะครับทางรายการได้ระบุชื่อว่าเป็นท่านปรมาจารย์กังฟูทั้งสองท่านนะครับ มุมน้ำเงินที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นี้เป็นท่านปรมาจารย์หยาง
คอนสิได้มาตีกันนี่เนาะอีนางบักอันนั้นมันเอาขี้หมามาทิ่มหน้าเฮียนข่อยแหมข่อยใจให้ข่อยก็ได้ท้ามันมาต่อยรายการนี่เห็นตัว
ท่านปรมาจารย์ทั้งสองมีเรื่องบาดหมางกันก่อนอื่นจะไม่ขอพากย์เสียงผู้หญิงนะครับเพราะว่ามันจะอุบาทเกินไปและท่านทั้งสองนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับอำเภอ หลังจากที่ทั้งคู่ได้ทะเลาะวิวาทกันมานานหลายเดือนในที่สุดก็ตกลงกันได้ว่าถ้าฝ่ายแดงชนะแสดงว่าฝ่ายแดงไม่ได้เอาขี้หมาไปทิ้งตามที่ถูกกล่าวหา
อีพ่อก็มั่นใจว่าสิชนะอยู่ มาติดตามรับชมนะจ๊ะว่าขี่ม้ากองนี้สิเป็นของผู้ใดบันเถอะระวังมุมแดงและก็มุมน้ำเงินเนาะ
เอาแน่ว่าสิบ่ภาคเอาว่ายังไงยกแรกครับโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยแดงใจไว้ถูกใจน่าหลอนนั่นด้วยเขาว่า อ๋อบ่ธรรมดาดิรายการสำเร็จกับไว้สาวยกป้ายพุ่นแหละพุ่นน่ะเว้ยงามก็สาวพลังเหมือน
ยกหนึ่งละเม
พะนะ เอา แม่นสมกันบ่บุรากับท่านปรมาจารย์ เอาเอายกแรกเริ่มขึ้นนะครับ ลองดูที่ ฝ่ายแดงนี่ท่านปรมาจารย์เฉินนะครับเนาะอายุห้าสิบสองปีเอาว่ายังไงท่านปรมาจารย์หยางห้าสิบสี่ ฝ่ายน้ำเงินห้าสิบสี่เออ เอาทั้งสองท่านก็เป็นท่านปรมาจารย์ด้วยกันนะว่าจังไดตัวนั่นนั่นเห็นบ่น่ะนั่นโอ้โหดูการต่อยหมัดนะครับดูการต่อยหมัดแล้วเอา บ่แม่นไปฝึกซ้อมมวยสากลมวยไทยมาบอกคือตีหมัดเป็นแท้เอาฝ่ายน้ำเงินว่าจังไดเอาไปตู้เขาว่าเอาขี่ม้ามาไว้นายเฮียนกรรมการ เฮ้อ โดนใส่แล้วว่างานเปี้ยงไปเดี๋ยวโอ้โหเขาไปข้างนะครับข้างกระไตเอากรรมการนับ
หก เจ็ดแปด
ยกมือขึ้นจาน เอาไปบอกเพิ่นยกมือที่นี่ เอา ไปบอกให้เพิ่นเจ็บตัวอีกแล้ว <laughs> เอาแทนที่จะยอมแพ้ถ้าไม่ยกมือนี่ก็จับแพ้นะ <laughs> เอาว่าจังไหนล่ะท่านปรมาจารย์ว่าถึกสอยข้างกระไตเอานั่นนั่นนะเฮ้ เอาเบิ่งปรมาจารย์เฉินมุมแดงนี่เป็นมวยนะครับนี่เป็นมวยพวนโอ้โหเข้าขมับ ดังเปียงรถเอานั่นนั่นอีกแล้วเฮ้ เอาตีว่าเป็นเลยตัวนี้แม่อันปรมาจารย์ยางไหมเอาไฟน้ำเงินเอานั่นนั่นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้เอานั่นเอาข้างกระไตไปรับมันเขาอีกแล้วเฮ้ เปียงโอ้โห สะเทือนหอดหูดังแล้วว่างั้นเฮ้ เอาฝ่ายแดงน่าจะเรียนมวยสากลมา เอาผลกับปรากฏว่านะครับเนาะท่านปรมาจารย์เฉินฝ่ายแดงก็ชนะน็อกไปเพียงแค่ยกแรกท่อนตัว เอา สำหรับคู่ต่อมาโอ้โห วันนี้ว่าจะมาปราบมวยไทย
นี่ก็แม่นท่านปรมาจารย์หวังอยู่นะจ๊ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาปราบมวยไทยเอาสำหรับมวยไทยคือใส่เสียจังซี่ ตอนแรกบ่ได้ใส่จังซี่เมียดึงขาด เฮ้ยเมียเจ้าคือสิโพดสิพ่อเนาะดึงฮอดเสียผัวขาดเพิ่นบ่อยากให้เจ้ามาตีมวยติ อืมมันย่านบ่ได้สี สิพากหยังไปหาเมียเจ้าบ่ แม่นผู้ใดดึงเสียกูขาดให้มันตาย ดับแมวมันโหลด
สำหรับคู่นี้เป็นการชกของมวยไทยสมัครเล่นนะครับกับท่านปรมาจารย์กังฟูโอ้พระเจ้าซึ่งก็ไม่ได้ระบุนามของท่านนะครับส่วนมากจะเขียนว่า MuayThai ปะทะกังฟูหรือกังฟูปะทะกังฟู เอาคู่นี้ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับท่านปรมาจารย์กังฟูละเบิ้งหันตัวพวนละตีในกรงพุ่นแล้วเอาดูมวยไทยนะยังเป็นมวยไทยสมัครเล่นนะพวนนะเอาเอาว่ายังไงว่ายังไงเอาต่อยแล้วจ้วงแล้วเอาท่านปรมาจารย์เอาแลนแล้วเอาแลนแล้วเฮ้อเฮ้อกรรมการว่าจังได เอา เอาคือตีกันได้เข้าเดี๋ยวนึงที่นี่เอา กรรมการ ยุติการชกนะครับเนาะโอ้ยเอา นั่น ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ